ทำไรนาวกูได้ไงวะ
ไม่มีวลิตไม่มีอาวุธเล่นได้ทุกอาวุธเล่นมีดเป็นหลักอยู่แก๊งวินเคยอยู่แก๊งวีวินเซนโซไดมอนเฮดไบโอเสียไม่ได้ และอีกหลายแก๊งเคยเล่นมาเกินสี่ปีที่อยากเข้าดูไว้อยากหาประสบการณ์ไปพัฒนาแก๊งเอ้ย
ไปพัฒนาแก๊งไหน
คุณคุณนะ
ไปพัฒนาแก๊งไหน กูจะเอาแก๊งกูก่อนครับตอนเนี้ยไอ้เหี้ยกูไม่เอาแก๊งอื่น
ได้ร่างพัฒนาแล้ว
เออ กูอยากได้ร่างที่พัฒนาแก๊ง
อายุยี่สิบสองไม่ทำงานว่างงานเรียนจบแล้วอยู่ต่างประเทศมีวลิตวัดอาวุธในเมืองปากหลามไม้แดงถนัดอาวุธปากหลามไม้แดงประสบการณ์
ไม่
เคยแข่งพับจีได้แชมป์
ป์
แฟกลีกคัตของสวีเดน
ทำไมทำไมมันถึงออกเองวะ
โอ้โห
เคยเล่นแก๊งทศกัณฐ์ เอ ดี ซี เซนอะไรนะเพื่อน
เคยอยู่เอก
เออ
ชื่ออะไรเขา
เล่นแก๊งทศกัณฐ์ เอ ดี ซี เซนเซตอนนี้อยู่พฤษภาช่วย
ที่มาเล่นกับพี่แบร์หน้าแลนด์
แล้วทำไมเขาถึงเขาถึงออก
เอาเซนเซมันเพิ่งไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเพิ่งทำเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไร
ที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหม
สไตล์การเล่น sense เกมสูงเล่นเล่นชุบเพื่อนรีเพื่อนเรื่อยๆมองรอบตัวคอยเล่นจังหวะสองเล่นปิดตัวชุบกักศพเอาตัวรอดเก่งยื้อได้ระดับหนึ่งล้วงปืนได้ เวลาเล่นหกโมงเย็นถึงตีห้า วี พี ห้าร้อยถึงพันห้าผลงานคลิปดูไหม
เดี๋ยวค่อยถามไอ้เคียไอ้เคียโง่ไอ้เคียโง่จ่าก็ได้ ไม่ยากหรอกมันเคยอยู่ด้วยมันรู้อยู่แล้ว
ใช่พี่จ่าพี่จ่าอยู่
เออมันโง่ไอ้เหี้ยมันมันรู้อยู่แล้ว
นี่ไงดีเลยจะได้รู้ว่า
ดีเลย
มันไม่มีใจ
นายโต๊ด
นั่นไง
ฮาวดี้อายุยี่สิบสี่ไม่มีอาวุธอยู่แก๊งเรียวเซนเคยแข่งเคาน์เตอร์พับจีแข่งมาสามปีทีมบีเฟนเคยแข่งลีกสูงสุดและลีกรองและอีกหลายๆรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้จ่ามาพิมพ์ว่าดีเลย ดีเลยแล้วมึงไม่เก็บไว้ไหลหน้าไอ้หี
ไม่ไม่พี่
ฮะ
อ่านข้างบนก่อนพี่พี่พี่เกียร์
ไหนอ่ะเดี๋ยวดิ
ก่อน
อยากชมว่ะอยากฟังอ่ะ
ไหนอะอ่านอะไร
เนี่ยดีเลยจะได้รู้ว่ามันไม่มีใจดีมาก
เอาเอาเอาเออดีแล้วมึงไม่เก็บไว้ไหลหน้าไอ้หีจ่าเฮียดีเลยพ่อมึง ไม่เก็บไว้เองล่ะ
ถนัดอาวุธทุกอาวุธหนึ่งหนึ่งมั่นใจไม้วงไฟไม้เสี่ยงดวง เอ้าไอ้เหี้ยแต่มีดจะดีกว่าปืนเล่นได้บนรถ วี พี พันหนึ่งสองพันไม่มีวลิตเมืองหลักมีแต่วลิตมาติ
ดูคลิปดิดูคลิปดิอันเนี้ยแนะนำให้ดูคลิปเลย
คลิปไหนวะพี่
เนี่ยคลิปไอ้คนเนี้ยน้อยเปิดอะ
เจ็ดแม่เปิดมาถึงสูตรกูมาก่อนเลย
ดูสูตรดิ
พี่จะเลิกดูแล้วบอกนะพี่เกียร์เคปะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เออ
ฮัลโหลพี่เกียร์พี่
ฮะ
ผมอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยเขาถามว่าถ้าเขามาสามคนเขาคัดสามสามได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ฮะ
กูไม่ได้คัดสามสามไอ้หน้าหี
ผ่านไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูค้าทีมครับไอ้เหี้ยมาสามคนคุยเหอะมาสามคนกูค้าทีมครับ
แม่ดูแม่งลั่น
เอาไงอะพี่งั้นเดี๋ยวผมตอบตามนั้นเลยนะ
ไม่รับไม่รับมันตีน้องกูเละ
เอาดี
เออ
เอาดี
อะไรอ่ะ
อันนี้มันที่มันตีแบบว่าใช่ปะ
เออมันติ
ใช่
เลียวเซนไง
จนสุดคลิปก็อยากไปดูไว้
ก็ที่มาเล่นเรางอมไม่เยี่ยไม่ไปงัดเลยอ่ะ
เหี้ยเนี่ยพี่อันนี้ช่องเขานายโต๊ด
ใน ในจอชเคยเล่นอะไรเนี่ยพับจีเหรอ
ใช่
ใช่ไหมคุณคุณอยู่
จี จีแล้วก็
พี่เฟน
หมดแล้วพี่ แมรี่เคซี่เป็น แอล จี บี ที อายุยี่สิบสาม
เฮ้ย
เวลาเล่นยี่สิบ
ดูกัน
โมงแต่ถ้ามีเรียนว่างห้าโมงถึงตีสาม ไม่มีไวรัสไม่มีอาวุธอาวุธที่ถนัดมีดไม้สนับหนึ่งหนึ่งไม่เก่งแต่ไม่ตายฟรีมั่นใจในไฟมากกว่า เคยเล่นแก๊งไม่เคยเล่นแก๊งในวัดเคยเล่นแก๊งมังกี้ควีนแก๊งอะไรวะ เมื่อสามสี่ปีก่อนแล้วเลิกเล่นแก๊งไปแข่งต่อยเพิ่งกลับมาเล่นแก๊งได้ไม่นานมีไฟเล่นอาวุธ ส่วนมากที่ทำในแก๊งเป็นพวกงานเอกสารรายชื่อ สไตล์การเล่นมี sense เกมเทรดเพื่อนเป็นส่วนมากเล่น ส่วนมากเล่นแต่กองหลัง ปิดตัวชุบกับเพื่อน
เล่นบอลเหรอ
ไฮไลท์อาวุธไม่ใบ วี พี พันหนึ่งพันห้าบวกไปเป็นฟาร์มต่างหาก
โอ้โห
เฟสไอซีอ่ะพี่เขาแท็กเฟสไอซีอ่ะ
เออปล่อยไว้ดิเออแล้วมึงจะไปดูทำไมล่ะเออมึงจะดูไหมล่ะเอา เออมึงจะดูไหมอ่ะ
ไอซีสุกซน
ซูซีนโซซีนไม่ใช่เหรอสุโซ
ก็มันวงเล็บสุกซนพี่
อ๋อโซซีนสุกซุกซนอ๋อโซซีนซุกซนอ่าโอเค
เล่นหกโมงเย็นถึงสิบโมงเย็ดแบ้เล่นเอาเฮียอะไรวะเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะหกโมงเย็นถึงสิบโมงโห
โอ้
คนที่กูบอกไอ้กิวจะแล้ว
ไม่มี whitelist ไม่มีอาวุธเล่นได้ทุกอาวุธ main ไม้ฆ่าได้ชุบได้วัดได้เชโด เล่นอยู่แก๊งวีลิสไว้ไซส์แต่ปัจจุบันแข่ง จี พี แอล อยู่ทีม
เดดฟอร์ด
เดดฟอร์ดชื่อ ซี ซี ในยี่สิบเอ็ด วี พี พันหนึ่ง YouTube
อืม มันตีไม่โดนเขาเขาตีไม่โดนมันมึงลองย้อมดูดิ
ไหนอะพี่พี่ไหน
อ่ะมึงดูมึงดูดู
เนี่ยเออว่ะ
ดูดูดู อ่ะดู
เนี่ย
ดูดิอ่ะดูดูดิอ่ะ
ตัวบั๊กอ่ะขอดูขอดูขอดูแป๊บนึง
ก่อนรถอยู่พี่ดูดิ
ตัวลำตัวลำตัวลำ
ตัวลำตัวลำ
ก่อนรถพี่ก่อนรถ
เออ โอเค
ตัวไหลตัวไหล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 วงนัว
ขอฝากพี่ชายผมหน่อยครับ คนนึงอ่ะ
ไม่เอาเป็นเหมือนมึงกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยพอ
นั่นไงชื่อสวนอ่ะชื่อสวนอ่ะชื่อสวนอ่ะ
โอ้ยมึงตัดเลยไอ้เหี้ยเมืองแตกไอ้หน้าหี
สกอตเป็นอายุไอซีสิบแปด
สิบแปด
โอ้ขอฝาก
ว่าเลย
เล่นนาทีเดียว เล่นหาพ่อมึงอะเล่นนาทีเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฝีมือมึงปล่อยเลยมึงปล่อยเลยกูไม่ต้องการปืนปืนกูเยอะแล้วไปมึงปล่อยไอ้เหี้ยนี่เลย
แก๊งอยู่ไม่มีเวลาเล่นทำแต่งานไม่มีเมียแต่เลียได้พี่วัน
วี พี ทุกเมืองเจ็ดพัน
วี พี เจ็ดพันไอ้เหี้ยเยอะกว่ากูอีกควย
ใช่ครับอันนี้พี่ชายผมครับฝากฝาก
เฮ้ยพี่แต่มีรถถังน่าสนใจ
ไอ้ถ้ามีรถถังน่ารับนะ
เออแล้วถามที่นั่งหก
ไฟบินด้วยพี่ คาตานะอีก
เฮ้ย พี่ไม่ดูไฮไลท์ผมหน่อยเหรอครับ
ไม่
ครับเนี่ย
ไม่ดูครับควยหลายๆไอ้เหี้ย
เอ้าอะไรเลยครับพี่ผมมาสมัครครับ
ดูดิ โอ้ไฮไลท์ยังอยู่ดูไว้ด้วยพี่พี่เกียร์
โอ้โหผมอยู่แก๊งมีประสบการณ์นะครับ
แล้วไง ออกหาพ่อมึงเหรอ ไม่ไม่กูถามก่อนไอไอคนนั้นอะมึงบอกว่าดีแล้วมึงไม่เก็บไว้ล่ะ
ไม่คือไม่เอาไม่พูดเลยแล้วกันไอ้ที่น้องมันอ่ะส่งความหากูในเมืองพร้อมจะกลับมาแล้วไปสมัครมึงแล้วนี่เอาไปสิ
เอ้า
ก็
น้องอีก
ก็คือบอกพี่ว่าพร้อมกลับมาแล้ว แต่ว่ามาสมัครด้วย
ครับผม
พร้อมกลับมาก็มันไม่ได้บอกดิว่าพร้อมกลับมาไหน
แต่ใครลบข้อความที่
พร้อมกลับมา
ไปเมื่อกี้
พร้อมจะเป็นนักรบให้พี่แล้วครับอืมน้องมันอยากหาประสบการณ์ลองคัดดู
กูไม่ได้อยากได้คนมีคนได้หาประสบการณ์กูอยากได้คนมาช่วยแก๊งตอนนี้ไอ้เหี้ยแก๊งกูไม่ได้รับคน
เว้ยไอ้เหี้ยปี
หมดแล้วว่ะพี่ มีคนกำลังพิมพ์
รอคัดเนี่ย ตอนเนี้ย <coughs> มีอีกปะวะ หมดแล้วเหรอไอ้โจ
หมดแล้วพี่
ทุ่มหนึ่งยังวะ โอ้ยอีกครึ่งชั่วโมงเลยเฮียทำอะไรดีวะเนะ ก็เยอะอยู่